วันออกพรรษาขึ้น15ค่ำเดือน11มีความเป็นมาอย่างไร วันออกพรรษาตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน11เป็นวันที่พระภิกษุสงฆ์ พ้นข้อกำหนดทางวินัยที่จะอยู่จำพรรษา นับตั้งแต่วันเข้าพรรษาเป็นต้นมา และสามารถจาริกไปค้างแรมที่อื่นได้ ซึ่งจะมีประเพณีที่เกี่ยวข้องก็คือ การตักบาตรเทโวโรหณะ คือวันถัดจากวันออกพรรษา1วัน พุทธศาสนิกชนมักจะตักบาตรในวันนี้ ด้วยนิยมว่าเป็นวันคล้ายวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ หลังจากเสด็จไปโปรดพุทธมารดาอยู่3เดือน และถัดจากออกพรรษา1เดือนก็ถือเป็นเทศกาลกฐินที่จะทำบุญถวายผ้ากฐินตามวัดต่างๆ เพราะเมื่อเทศกาลเข้าพรรษาได้ผ่านพ้นไปถึง3เดือนก็จะเป็นช่วงเวลาของวันออกพรรษา ซึ่งถือเป็นการสิ้นสุดระยะการจำพรรษา หรือออกจากการอยู่ประจำที่วัด ในช่วงฤดูฝนตลอด3เดือนของพระภิกษุสงฆ์ โดยวันออกพรรษานี้ก็จะตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน11ของทุกปี ซึ่งเรียกอีกอย่างว่าวันมหาปวารณา คำว่าปวารณาก็แปลว่าอนุญาตหรือยอมให้ครับ ในวันออกพรรษานี้พระภิกษุสงฆ์จะประกอบพิธีทำสังฆกรรมใหญ่ ที่เรียกว่ามหาปวารณา ซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้ภิกษุ ว่ากล่าวตักเตือนซึ่งกันและกันได้อันเนื่องมาจากในระหว่างที่เข้าพรรษาอยู่ด้วยกันพระภิกษุสงฆ์บางรูปอาจจะมีข้อบกพร่องที่ต้องแก้ไข และการให้ผู้อื่นว่ากล่าวตักเตือนก็จะทำให้รู้ข้อบกพร่องของตน อีกทั้งยังเปิดโอกาสให้ถามข้อสงสัยซึ่งกันและกันได้ด้วย เช่นพระผู้ใหญ่ก็กล่าวตักเตือนพระผู้น้อยได้ และพระผู้มีอาวุโสน้อยก็สามารถชี้แนะถึงข้อไม่ดีของพระผู้ใหญ่ได้เช่นกัน แม้พระผู้ใหญ่จะมีอาวุโสมากกว่า แต่ท่านก็มิได้สำคัญตนผิด คิดว่าทำอะไรแล้วจะถูกไปหมดทุกอย่าง เพื่อเป็นเครื่องมือชี้ให้เห็นวิธีการคอยสังวร คือตามระวังไม่ประมาท ไม่ยอมให้ความเลวร้ายเกิดขึ้นได้ ไม่ว่าจะอยู่ในเทศกาลเข้าพรรษา หรือออกพรรษา พระท่านจะประพฤติดีประพฤติชอบ ตามระบอบของพระธรรมวินัยอยู่ตลอดเวลา และเมื่อทำพิธีวันออกพรรษาแล้ว พระภิกษุสงฆ์ท่านก็สามารถจาริกไปในสถานที่ต่างๆ หรือค้างคืนที่อื่นได้ โดยไม่ผิดพระพุทธบัญญัติ และจะได้นำความรู้จากหลักธรรม ประสบการณ์ที่ได้รับระหว่างพรรษา ไปเผยแผ่แก่ประชาชนด้วยครับ ส่วนประวัติความเป็นมาของวันออกพรรษา เมื่อพระพุทธเจ้าทรงประทับจำพรรษาอยู่ ณ พระเชตุวันมหาวิหาร กรุงสาวัตถี มีพระภิกษุเหล่านั้น เกรงจะเกิดการขัดแย้งกัน จนอยู่ไม่สุขตลอดพรรษา จึงได้ตั้งกติกาว่าจะไม่พูดจากัน เมื่อถึงวันออกพรรษา พระภิกษุเหล่านั้นก็พากันไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ที่พระเชตวันมหาวิหาร กราบทูลเรื่องทั้งหมดให้ทรงทราบ พระพุทธเจ้าทรงตำหนิ แล้วทรงมีพระบรมพุทธานุญาต ให้พระภิกษุกระทำปวารณาต่อกันว่า ภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้ภิกษุทั้งหลาย ผู้จำพรรษาแล้วปวารณากันในสามลักษณะ คือด้วยการเห็นก็ดี ด้วยการได้ยินก็ดี ด้วยการสงสัยก็ดี ซึ่งวันออกพรรษานี้เป็นวันปวารณาของพระสงฆ์โดยตรง ที่จะต้องประชุมกันทำปวารณากรรม แทนอุโบสถกรรม ส่วนสำหรับพุทธศาสนิกชนฝ่ายคฤหัสถ์ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญ มักนิยมไปทำทานรักษาศีล และฟังธรรมเป็นกรณีพิเศษ นอกจากนี้ก็ยังมีประเพณีอีกอย่างหนึ่ง เรียกว่าประเพณีตักบาตรเทโวครับ วันออกพรรษาหรือวันพระพุทธเจ้าเปิดโลกก็มีความเป็นมาว่า ในพรรษาที่7นับแต่ปีที่ตรัสรู้พระพุทธองค์จึงได้เสด็จขึ้นไปจำพรรษาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทศนาพระอภิธรรมปิฎกโปรดพระพุทธมารดาอยู่1พรรษา ครั้นถึงวันปวารณาออกพรรษาวันแรม1ค่ำเดือน11พระพุทธองค์จึงเสด็จลงสู่โลกมนุษย์ทางบันไดทิพย์ทั้งสามได้แก่ บันไดเงินบันไดทองและบันไดแก้ว ซึ่งสักกเทวราชพระอินทร์ให้พระวิษณุกรรมเนรมิตทอดจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์สู่โลกมนุษย์ที่ประตูเมืองสังกัดนคร ที่นั่นบรรดาพุทธศาสนิกชนต่างมารอรับตักบาตรภัตตาหารกันอย่างเนืองแน่นชาวพุทธจึงยึดถือปรากฏการณ์ในวันแรม1ค่ำเดือน11ของทุกปีเป็นวันคล้ายวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงสู่โลกมนุษย์เรียกว่าวันเทโวโรหณะ และวันพระพุทธเจ้าเปิดโลก เพราะวันนั้นโลกทั้งสามคือสวรรค์มนุษย์และบาดาลต่างสามารถแลเห็นกันได้ตลอดทั้งสามโลกครับ ในเทศกาลออกพรรษาก็มีหลักธรรมสำคัญที่เราควรนำไปปฏิบัติคือปวารณาการเปิดโอกาสให้ผู้อื่นว่ากล่าวตักเตือนตนเองได้ ในการปวารณานี้อาจจะแบ่งบุคคลออกเป็นสองฝ่ายคือ 1. ผู้ว่ากล่าวตักเตือนจะต้องเป็นผู้มีเมตตาปรารถนาดีต่อผู้ที่ตนว่ากล่าวตักเตือนเรียกว่ามีเมตตาทางกายทางวาจาและทางใจพร้อมมูล 2. ผู้ถูกว่ากล่าวตักเตือนต้องมีใจกว้างมองเห็นความปรารถนาดีของผู้ตักเตือนดีใจดังมีผู้มาบอกขุมทรัพย์ให้ การปวารณาจึงเป็นคุณธรรมสร้างความสมัครสมานสามัคคี และดำรงความบริสุทธิ์หมดจดไว้ในสังคมพระสงฆ์การปวารณาแม้จะเป็นสังฆกรรมของสงฆ์ก็อาจนำมาประยุกต์ใช้กับสังคมชาวบ้าน เช่นการปวารณากันระหว่างสมาชิกในครอบครัว ในสถานศึกษาในสถานที่ทำงานพนักงานในห้างร้านบริษัทและหน่วยงานราชการเป็นต้น ส่วนวัตถุประสงค์ของกิจกรรมวันออกพรรษาก็มี 1. เพื่อให้พุทธศาสนิกชนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับความสำคัญของวันออกพรรษา รวมทั้งหลักธรรม เรื่องปวารณาและแนวทางปฏิบัติ 2. เพื่อให้พุทธศาสนิกชนมีทักษะในการคิดและการปฏิบัติอย่างถูกต้องในวันออกพรรษา และสามารถเลือกสรรหลักธรรม คือปวารณาไปใช้ในการดำเนินชีวิตเพื่อพัฒนาตนและสังคม 3. เพื่อให้พุทธศาสนิกชนเกิดเจตคติที่ดีต่อวันออกพรรษา และเห็นคุณค่าของการดำเนินชีวิตตามหลักธรรม คือปวารณา 4. เพื่อให้พุทธศาสนิกชนเกิดศรัทธาซาบซึ้ง และตระหนักถึงความสำคัญของพระพุทธศาสนา 5. เพื่อให้พุทธศาสนิกชนเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี และปฏิบัติตนตามหน้าที่ของพุทธศาสนิกชนได้อย่างถูกต้องครับ ส่วนกิจกรรมต่างๆที่ควรปฏิบัติในวันออกพรรษาก็มี 1. การทำบุญตักบาตรอุทิศส่วนกุศลให้แก่ญาติผู้ที่ล่วงลับ 2. ไปวัดเพื่อปฏิบัติธรรม ฟังพระธรรมเทศนา 3. ร่วมกุศลกรรมตักบาตรเทโว 4. ปัดกวาดบ้านเรือนให้สะอาด ประดับธงชาติตามอาคารบ้านเรือน และสถานที่ราชการ ประดับธงชาติและธงธรรมจักรตามวัด และสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนาเป็นต้น ส่วนประเพณีที่เกี่ยวข้องกับวันออกพรรษาที่นิยมปฏิบัติก็คือ 1. ประเพณีตักบาตรเทโว ในวันแรม1ค่ำเดือน 11 หลังจากออกพรรษาแล้ว1วัน 2. พิธีทอดกฐิน คือตั้งแต่วันแรม1ค่ำเดือน 11 ถึงวันขึ้น15ค่ำเดือน 12 กำหนด1เดือนนับแต่วันออกพรรษา 3. พิธีทอดผ้าป่า 4. ประเพณีเทศมหาชาติ ซึ่งนิยมทำกันในวันขึ้น8ค่ำหรือวันแรม8ค่ำกลางเดือน 12 ส่วนในบางท้องถิ่นอาจจะนิยมทำกันในเดือน 5 ต่อเดือน 6 หรือในเดือน 10 เป็นต้นครับ ขออนุโมทนาบุญและกราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านที่ให้คติธรรมและข้อคิดในการดำเนินชีวิต และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปนี้ และรับชมคลิปนี้สาธุครับ